ค่ะวันนี้เพื่อนๆ สับมะละกอทำส้มตำค่ะ ได้มะละกอมาจากขอนแก่น เฉาะตำซะเลยนะคะ มีมะเขือเทศสีส้มตำค่ะ มีมะเขือเทศ สีดามะนาวพริกกระเทียม มะเขือเทศลูกเล็กๆที่ตำส้มตำไม่มีนะคะ ใส่ลูกใหญ่ก็ได้ค่ะ ใช้อันนี้ฝานนะคะจะเส้นเล็ก แต่ใช้มีดแล้วมันเส้นใหญ่เคี้ยวไม่ไหวค่ะ ไม่มีฟันจะเคี้ยว ต้องทำเส้นเล็กๆบางๆตามอายุค่ะเส้นตามอายุ ถ้าเป็นของวัยรุ่นเขาจะเส้นใหญ่ๆโปๆเป๊ะๆผู้สูงอายุอย่างเรา ก็ต้องเส้นเล็กๆฝอยๆค่ะ ไม่มีฟันจะเคี้ยว เส้นตามอายุนะคะ เห็นไหมเอาอันนี้ฝานจะเล็กๆเล็กๆ ข้างในมีเม็ดด้วยนะคะเม็ดเยอะถ้าดังบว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 บ ถ้าดังบวบบวบบวบวบนี่แปลว่า กลวงในชิมก่อนกรอบนะ กรอบอยู่ค่ะอ่อนๆเลย กรอบค่ะอ่อนๆ อ่อนอยู่เพิ่งจะเด็ดมา เมื่อวาน ตำเส้นเล็กๆ ไม่ต้องตำเยอะ เดี๋ยวกินไม่หมดตำพอกินค่ะเยอะไปไม่อร่อย ต้องตำน้อยๆมันอร่อย โอ้โหเม็ดหล่นเต็มเลย เม็ดเพียบเลยค่ะโอ้โห เม็ดหล่นเอาเม็ดออกก่อน เม็ดเต็มเลย เม็ดทิ้งก่อน ฝานเม็ดทิ้งก่อนนะคะ ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวตำน้อยไปไม่อร่อย นิดนึง มะละกอจากต้นเลยนะคะ ต้องเส้นเล็กๆ โอเคเลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ โอ้หกไปหมดเลย